เมียกูเตี่ยเบิกกัน บ่เคยมาจ่ายการ์ดแต่ต้องมาจ่ายการ์ดนะวันนี้นะ ต้องช่วยกันนะ แล้วก็ต้อง ทำมันนี่ล้อเขากลัวจะปิกบ้านแม่เตียงเลยนะ
ตัวเอาแบบไหนนะ
นี่แบบนี้
มันคือข้าวอะไร
มันเป็นข้าวเหนียว
สาลีคลุกกับข้าวเหนียวค่ะ
ไอ้เม็ดเหลืองๆข้าวสาลี
เจ้า
โอเค20 บาทเหรอ
20 บาทค่ะ
โอเคจัดไป ส่วนองศาได้อะไรมาลูก ได้ไอติม นี่องศาบอกอยากได้ท็อปปิ้งนะคะก็เลยเอาโรยไปแล้วอันนี้คืออะไรนะคะ
ข้าวสาลี
ข้าวสาลี เหมือนแม่ไก่อ่ะ นิทานเรื่องแม่ไก่จำได้ปะ
ตัวจ่ายค่าน้ำพริกไปยัง แก้เมารถ ตัวน่าจะกินตัวเมารถอ่ะ
ตอนนี้เขาไม่เมา
มันเป็นลูกอะไรนะ
ลูกเขาควาย
กี่บาท แบบอย่างนี้ จ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวใส่รวมนี่ องศาก็เลยรวมกับของเจ้าไปนะ พี่ก็ยังไม่
เอาที่มีไม้แขวนเอากระปุกเล็กอ่ะ เอาที่เป็นไม้แขวน
ไข่ต้มกับ ไข่ต้มน้ำเกลือ คือแบบเราใส่น้ำไปแล้วต้มจนน้ำแห้งเลยเนี่ย อ๋อ
แม่โอจะซื้อตับมาแขวนนะคะ แล้วเดี๋ยวโรยมะแขวนเองค่ะ
พอเขาต้มเสร็จมันก็จะพอน้ำมันแห้งมันก็จะเป็นสะเก็ดอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ตักสะเก็ดเนี่ยมาใส่นี่
เอาน้ำจากนี่เหรอ
ใช่ เอาน้ำของ
พ่อเลยดูในบ่อนั้นเนี่ย
อย่าง
ข้าไปดู
นี่เดี๋ยวพี่เขาจะตักนะ
ได้นึกว่าอะไร
นี่ว่าเขาจะมาตักน้ำ
ไปดู
เดี๋ยวให้เขาจะให้เดี๋ยวนิดนึง ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม ไปแบบไปแกงเลียงแกงลิงได้ไหม
นี่นะคะ แวะของดูของพื้นบ้าน
แกงไก่ยำไก่อย่างเงี้ย
แกงเนื้อ
หยวก
ไปยำไก่
ไม่ใช่ปลี
มันเป็นหัวปลี
หัวปีป่า มันยาวมากเลยนะคะ
ลูกใหญ่ที่ชมบูรณ์มันก็
ฝาดไหมอ่ะ
ลูกจะใหญ่
กินเหมือนหัวปีปกติไหม
ปกติ
ต้องไปลวกอะไรก่อนไหมไม่ต้องวะ
จะอร่อย ใช่
อ๋อไปลวกก่อนเหรอ
ถ้าชอบลวกก่อนถ้ายังเรามีบางคนลวกก่อนจะแกง
อ๋อ
ใส่เนื้อเราแต่ไม่ลวก แกง
อ๋อถ้าไม่ลวกก็แกงได้เลยก็ได้ใช่ปะ
ก็ต้องแกะ
แกงได้
เข้าจ้ะอันนี้คือชอบกินแบบว่าแกงแคหรือแล้วแต่เราชอบแกงอะไรเหมือน
อันนี้ชะครามแดงไว้ดองเหล้านะคะ
จ้ะ
สงสัยแม่โอจะได้หัวปีนี่ค่ะ นึกว่าเห็ดตอนแรกเห็นใส่ถุงใส่ถุงนึกว่าเป็นเห็ด
โอ้มีเห็ดลูละเห็ดหูหนู
อันนี้
มีเห็ด
มีเยอะแยะ
เผือกอันนี้เผือก
คือจ้ะ
ใช่ไหม
อันนั้นเป็นเผือก
ส่วนอันนี้มันมือเสือ
ค่ะ
ใช่ปะเออเห็นไหมเขารู้จัก
น้ำหลาย
อันนี้หวาย
นี่ผักกินสดเหรอตัว
ผักกินสดกิน
กินสดได้ไปลวกไปนึ่งกับน้ำพริกได้
กินสดได้ไหมผักเลย
หรือแกงชิมดูปลอดสารพิษแล้วก็มันจะ
ได้ค่ะปลอดสารพิษค่ะที่นี่
เอาไหม
คิว
เอา
อันนี้ขายยังไงคะถึงชื่อผักอะไรเอ่ย
กำละ10 บาท
ผักกาด
อากาศเมืองบ้านเราค่ะ
แต่เอาผักกาด
อ๋อ
บ้านเรา
ผักกาดเมืองนะคะอันนี้10 บาทเนาะ
ดอย
และอันเนี้ยเหมือนกันไหม
อันนี้20 บาท
มันคืออะไร
อันนี้คือ
ผักหนังค่ะกินเหมือนผักปัง
ผักนางเหมือนปัง
ผักปัง
เหมือนปังแต่ว่าผักปังตา
เรียกภาษา เมืองก็ภาษาไทยก็ผัก ปังป่าค่ะ
ผักปังอ๋อน่าจะได้ผักแล้วก็หัวปีอ่ะตัวไป
เออ
หัวปี20 บาทอันนี้10 บาท
เออ
เล็ก20 บาทค่ะ
ลูกใหญ่40 30ค่ะ
เล็กไม่ได้ เอาของไป
เอาเนี่ยค่ะ
ค่ะกับหัวปีกับผักเนี่ยค่ะ
อืม
40เป็น50 บาทค่ะ
นี่นี่นี่ แวะซื้อของข้างทางอีกแล้วนะคะ
แต่อยากได้หัวปีนั่นแหละ
หัวปีขายไงคะ
ก็กองละ20นะคะ
หัวปีขายไง
เอามาสดๆเลยค่ะ
มีหลายราคาเจ้า
นี่ค่ะขนมาสดๆเลย
ถ้าแบบนี้เท่าไหร่คะ
ไม่โอนี่
อันนั้น15 บาทเจ้า
20 บาทค่ะใส่เยอะนะ
เอง
15 บาท
ถุงแบบนี้เลย
แล้วถ้าอันใหญ่
ได้สักถุงไหมคะ
อันใหญ่นี่50
ปลูกเองค่ะ ไร้พวกสารเคมีต่างๆปลูกบนไร่
อันนี้เรียกว่า มันอ่อน
เจ้ามันอ่อนเจ้า
สักกองไหมคะ
เอามันอ่อนของอันนู้นแล้วเอาหัวปีของอันนี้